วิสาหกิจผลิตชิ้นส่วนรถยนต์จีนทยอยกันอัปเกรดสายการผลิตที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจในการเร่งปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมผลิตสู่ความเป็นดิจิทัลให้เร็วยิ่งขึ้นของจีน โดยเมื่อเร็วๆนี้ในโรงงานบริษัทผลิตเครื่องจักรความแม่นยำสูงฟู่หลินเหมียนหยางที่ตั้งอยู่ในเมืองเหมียนหยางมณฑลเสฉวน สายการผลิตเกียร์ทดรอบของรถยนต์พลังงานใหม่แบบอัตโนมัติสายหนึ่งเริ่มดำเนินการผลิตอย่างเป็นทางการ ภายหลังการยกระดับครั้งนี้การผลิตเกียร์ทดรอบรถยนต์เครื่องหนึ่งเฉลี่ยแล้วใช้เวลาไม่เกิน2นาที ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทกล่าวว่า บริษัทกำลังผลักดันงานยกระดับความอัตโนมัติของการผลิตอย่างต่อเนื่อง สายการผลิตดังกล่าวยังได้ติดตั้งเครื่องอุปกรณ์ตรวจสอบแบบเรียลไทม์ซึ่งเป็นกลไกตรวจสอบที่สมบูรณ์และบรรลุการควบคุมแบบเรียลไทม์รวมถึงการวิเคราะห์ข้อมูลของกระบวนการผลิตด้วย การอัปเกรดกรรมวิธีและปรับปรุงสายการผลิต อีกทั้งนำเข้าเครื่องจักรอุปกรณ์ควบคุมแบบดิจิทัลที่ทันสมัย ทำให้โรงงานยกประสิทธิภาพการผลิตสูงขึ้นได้ 10% ประสิทธิภาพของการใช้ประโยชน์ได้โดยรวมของเครื่องจักรอุปกรณ์ก็สูงขึ้น 10% ด้วย ช่วยลดต้นทุนได้ปีละ 20 ล้านหยวน หรือประมาณ 94 ล้านบาท